วันนี้นะฮะผมมาที่วัดชัยฉิมพีนะครับเป็นงานศพของน้องคนหนึ่งนะครับถ้าใครจำได้นะจะเป็นคลิปที่ผมเนี่ยไปเช่าพระน้องที่เป็นมะเร็งที่ตานะครับเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วนะฮะวันนี้เนี่ยผมได้รับการติดต่อกลับมานะครับของคุณพ่อนะเขาบอกว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตแล้วพอผมรู้เนี่ยผมก็รีบเดินทางมาเนาะจะเริ่มสวดวันนี้วันแรกวันที่สิบเจ็ดนะครับเล่าให้ฟังก่อนนะฮะซึ่งเมื่อก่อนเนาะ สี่ห้า ปีแล้วเนี่ยผมจะออกไปเช่าพระตามนอกสถานที่นะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสไปเช่าพระบ้านบ้านหนึ่งนะครับซึ่งพอผมเดินทางไปปุ๊บเนาะผมก็ไปดูพระนะสุดท้ายเลยเนี่ยพระที่ที่มีอยู่อ่ะไม่ได้เป็นพระที่เขาเล่นกันแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากจนแบบได้เช่าเนาะผมก็เลยปฏิเสธไปว่าเออวันนี้มาอาจจะไม่ได้เช่ากันแต่ผมไปสะดุดกับน้องคนหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งเป็นเป็นลูกของคุณคุณพ่อที่เขาส่งพระมาปล่อยฮะซึ่งน้องเขาเป็นมะเร็งตานะครับตาของน้องเขาเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้เห็นน้องเขาแล้วก็ผมรู้สึกช็อกนะเขาบอกว่าน้องเขามองไม่เห็นนะผมผมแบบผมช็อกมากสองข้าง
ไอ้นั่นแหละใช่สองข้าง
คนที่มีลูกอ่ะจะรู้เลยว่าเนี่ยความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่เขาจะมีความรู้สึกยังไงต้องใช้ชีวิตอยู่บนบนความมืดตลอดนะฮะผมก็เลยสะดุดแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอน้องน้องเขาเป็นเป็นมะเร็งที่ลูกตาจริงเหรอแล้วเขาดูมองไม่เห็นดูไม่ได้จริงเหรอก็เลยเริ่มเริ่มถามน้องเขาน้องเขาก็จะอายๆหน่อยเหมือนกับไม่ค่อยกล้าเข้ามาคุยนะครับด้วยด้วยด้วยเพราะว่าน้องเขาอาจจะแบบเขินๆนะฮะผมก็เลยผมก็เลยคุยคุณพ่อว่าเออเนี่ยวันนี้อาจจะไม่ได้เช่านะนะผมผมก็จะขอตัวกลับนะแต่แต่มันก็จะมีประเด็นหนึ่งที่คุณพ่อเขาบอกว่าตอนนี้เขาเหมือนเขามีหนี้เขาไปกู้กู้เงินมาจำนวนหนึ่งผมก็บอกว่าคุณพ่อไปกู้มาทำไมเออรู้ไหมว่าเวลาแบบไปกู้มาเนี่ยมีดอกเบี้ยนะฮะก็ทำให้ต้องต้องมานั่งจ่ายดอกเบี้ยต้องมาทั้งเงินต้นเงินดอกมันก็จะสูญเสียเยอะกว่ากว่าเดิมอีกผมก็เลยบอกว่าเอางี้ได้ไหมเดี๋ยวผมช่วยแล้วกันช่วยปลดหนี้ก้อนนี้ให้ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสมาเจอแล้วก็อยากจะช่วยน้องเขานะวันนั้นเนี่ยผมก็เลยช่วยคุณพ่อเขาไปแล้วก็เหตุการณ์มันก็ผ่านมา สี่ถึงห้า ปีนะครับจนมาถึงวันนี้นะพอได้ข่าวมาเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหาคุณพ่อแล้วก็มาร่วมงานน้องเขาพอทราบข่าวก็อยากจะมาแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็มาส่งน้องด้วย
ครับขอบพระคุณครับ ครับ
แล้วก็มาเห็นวันนี้เนี่ยการตกแต่งของน้องเขาก็ดูดีสวยเลยวันนี้ผมก็ตั้งใจเนอะว่าจะมาส่งน้องเขาด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งตั้งใจจะมามอบเงินให้พี่เขาก็เหมือนเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้พี่เขาเดินหน้าต่อเพราะผมผมเชื่อว่าคนเป็นพ่อแม่เนี่ยใจเราเหมือนแตกสลายไปเนอะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่อย่าลืมว่าวันนี้ยังมีลูกอีกสองคน
มี
นะต้องเดินหน้าต่อก็ต้องประกอบอาชีพและต้องต้องลุยกันต่อนะครับ
ลูก ครับ ครับ
ก็วันนี้จริงๆก้อนนี้ก็ไม่เยอะมากอันนี้ผมมอบให้พี่เขาห้าหมื่นถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้
ต่อสู้ต่อ
ให้ต่อสู้ต่อโอเคครับ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ